ปุ๋ยศักดิ์สยามส่งเสริมเกษตรกรไทยฉลาดใช้ ปุ๋ยศักดิ์สยามปุ๋ยดีมีคุณภาพ
ยังคุยกันนะคะกับอาจารย์ปริญญาหอมอเนกนะคะจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสักครู่นี้เห็นสถิติ ระดับโลกระดับประเทศยังโดนขนาดนี้
ครับ
ตอนนี้มาดูใกล้ตัวค่ะอาจารย์คะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับ ข้อมูลนะครับตอนนี้มันมีภัยมืดที่เกี่ยวกับการใช้งานไซเบอร์นะอยู่ทั้งหมด10ภัย
10 ภัยคุกคาม
10ภัยคุกคามใช่ครับแต่10ภัยคุกคามนี้
ค่ะ
มันจะมีภัยที่เกี่ยวข้องกับ SMCI เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วดูบนจอภาพนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวขอชาร์จสักนิดนึงนะคะค่ะ
จะมีภัยเกี่ยวกับ Cloud ก็จะเป็น Cloud Computing Security คือเกี่ยวกับความปลอดภัยของ Cloud
ค่ะ
ข้อ 2 ข้อ 3 นี่คือภัยเกี่ยวกับ mobile ก็คือ การใช้งานมือถืออย่างไม่ระมัดระวังโดนมัลแวร์ติดไวรัสอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันที่ 4 ก็คือภัยเกี่ยวกับการใช้งานโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะในที่สุดเราจะหลอมเข้าสู่ภัยที่ 5 คือเสียชื่อเสียง ก็คือไปหลุด
คือไปทวีตอะไรนู่นนี่นั่นหรือโพสต์อะไรต่างๆค่ะ
พวกดาราเซเลบอะไรเงี้ยนักการเมืองอะไรเงี้ยโดนกันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายคือภัยที่มันเป็นภัยทางอ้อมคือเราไม่ได้รับการ educate มากเพียงพอ
ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในการที่จะใช้กับอุปกรณ์เหล่านี้
คือ ใช่ ส่วนใหญ่เรามักจะแบบมือถือออกใหม่ฟีเจอร์ใหม่ iPhone 6 เราก็ใช้อะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่มันมากับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันมีภัยอะไรบ้าง
ค่ะ นะขอชาร์ตต่อไปได้ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ นะคะว่าแล้วภัยต่างๆเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ผมยกตัวอย่างเทคโนโลยีใหม่
อ่ะ ค่ะ
นะที่กำลังฮอตมากเลยเขาเรียกว่า augmented reality นะครับขอรูปถัดไปเลยนะฮะ
ค่ะ
เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยทำให้ รู้ว่าใครกำลังเล่นโซเชียลมีเดียอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมันจะเอาแผนที่เนี่ยมา map กับ
อ๋อ
กิจกรรมที่เราเล่นอยู่
อ่ะอย่างสมมุติว่าโพสต์หนูโพสต์ภาพขึ้นบน Instagram ที่ไหนสักที่หนึ่งไม่ได้บอกไม่บอกว่าอยู่ไหนหาทราบได้ไหมคะ
มันจะขึ้นเลยฮะลองดูภาพถัดไปนะฮะเห็นแล้วจะหนาวฮะนี่คือมันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าพอรันโปรแกรมมันมีโปรแกรมชื่อวิกิจูดตัวหนึ่งนะฮะลองภาพถัดไปนะฮะพอสมมติผมรันโปรแกรมนี้เนี่ยมันตอนนี้
โอ้ ค่ะ